เมื่อคืน ฉันได้กลิ่นธูป ทั้งๆที่ไม่ได้จุดเลยสักดอก แกก็รู้ว่าฉันไม่ชอบกลิ่นธูปมันฉุน แสบจมูก จะจุดทำไมให้เสียบรรยากาศ เรื่องมันเริ่มจากเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่คอนโดใหม่ ใกล้ที่ทำงาน เดินทางสะดวกสบายทุกอย่าง ห้องก็โอเค เฟอร์นิเจอร์ครบครัน แต่มันมีอะไรแปลกๆนิดหน่อย คืนแรกๆก็ปกติดีทุกอย่าง แต่พอเข้าวันที่3เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆตอนตี 3ตี 4เป็นเสียงเหมือนคนลากอะไรบางอย่าง ครืด ครืด อยู่บนพื้นชั้นบน แต่ห้องข้างบนฉันมันว่างไม่มีใครอยู่ ก็คิดว่าหูฝาดไปเอง อาจจะเป็นเสียงท่อเสียงอะไร แต่มันไม่ใช่แค่เสียงในแก มันมีกลิ่นด้วย กลิ่นธูปจางๆ ลอยมาตอนที่ได้ยินเสียงครืดครืดนั่นแหละ แรกๆก็ไม่ได้อะไรมาก แค่รู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อย แต่เมื่อคืนมันหนักกว่าเดิม ฉันนอนดูซีรีส์จนดึกดื่น เกือบตี 2กว่าจะปิดไฟเข้านอน พอเคลิ้มเคลิ้มกำลังจะหลับ ก็ได้ยินเสียง กล็อก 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 เสียงเคาะเบาๆที่ประตูห้อง ฉันคิดว่าคงเป็นเพื่อนบ้านมาเคาะผิดห้อง ก็เลยลุกไปส่องตาแมว แต่ไม่มีใคร ยืนรออยู่หน้าประตูสักพักก็ไม่มีเสียงอะไรอีก ฉันก็เลยกลับไปนอน แต่คราวนี้ไม่กล้าปิดไฟแล้ว เปิดไฟสลัวไว้ แล้วก็พยายามข่มตาให้หลับ สักพักใหญ่ๆ ก็ได้ยินเสียงเดิมอีก กล็อก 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 คราวนี้ดังกว่าเดิม แล้วก็มีเสียงกระซิบเบาๆตามมา เปิดให้หน่อย หนาว ฉันตัวแข็งทื่อ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว กลั้นหายใจแทบไม่ทัน ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ได้แต่จ้องไปที่ประตูอย่างหวาดกลัว เสียงกระซิบหายไปแล้ว แต่กลิ่นธูปมันแรงขึ้น แรงจนแสบจมูก ฉันตัดสินใจลุกขึ้น เดินไปที่ประตูอย่างช้าๆ มือสั่นเทาจับลูกบิดไว้แน่น ตั้งใจว่าจะเปิดออกไปดูให้รู้แล้วรอด แต่ตอนที่กำลังจะหมุนลูกบิด สายตาฉันเหลือบไปเห็นเงาในกระจก เงาของฉันยืนอยู่ข้างหลังฉัน แต่เงาในกระจกมันยิ้ม และเสียงที่ฉันได้ยินเมื่อคืน ไม่ใช่เสียงเคาะประตู